กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ 1987 Channel นะครับผมเพิ่งตื่นนะครับนอนได้1 ชั่วโมงแล้วเพิ่งตื่น ตอนนี้กำลังจะเอาควยมาจุ่มน้ำทะเลนะครับผม ทะเลสวยมากนะครับวันนี้ ทะเลสวยนะครับผม หาดทรายขาวนะครับหาดทรายขาวทะเลสวยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่จันทบุรีนะครับผม อยู่หาดเจ้าหลาว อาบน้ำก่อน อยากอาบน้ำทะเล บ๊ายบาย